แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อัปเดตเยียวยาประกันสังคม มาตรา 33 39 และ 40 วันโอนรอบเก็บตกสัปดาห์นี้นะคะ เช็คกันเลยนะคะ และก่อนที่จะไปเช็คนะคะ อย่าลืมเช็คสถานะล่าสุดของตนเองก่อนนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ เยียวยาประกันสังคมทั้ง 3 มาตราใน 29 จังหวัดสีแดงเข้ม ประกันสังคมยังคงโอนเงินเยียวยารอบเก็บตกอย่างต่อเนื่องให้กับผู้ประกันตนที่มีคุณสมบัติเข้าเงื่อนไขและตรวจสอบสิทธิ์ทางเว็บไซต์ของประกันสังคมนะคะ สถานะต้องได้รับสิทธิ์สัปดาห์นี้โอนวันไหนบ้าง มาดูรายละเอียดกันนะคะไทม์ไลน์การโอนเงินเยียวยารอบเก็บตกมีดังนี้นะคะ มาตรา 39 และ 40 โอนทุกวันพฤหัสบดี มาตรา 33 โอนทุกวันศุกร์ โดยจะโอนให้ทุกสัปดาห์จนกว่าจะได้รับเงิน จนถึง 31 ธันวาคม 2564 นะคะ วันโอนเงินเยียวยารอบเก็บตกสัปดาห์นี้นะคะ มาตรา 39 และ 40 วันพฤหัสบดีที่ 18 พฤศจิกายน 2564 มาตรา 33 วันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน 2564 ซึ่งก็คือวันนี้นะคะผู้ประกันตนที่มีสิทธิตามเงื่อนไขจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน ผู้ประกันตนที่มีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ครบถ้วน คือต้องมีสัญชาติไทยประกอบอาชีพ หรือพักอาศัยอยู่ในจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มใน 29 จังหวัด และท่านสามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะตนเองได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคม www.sso.go.th สถานะต้องแจ้งว่าได้รับสิทธิ์นะคะ แต่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา ให้ท่านรีบตรวจสอบข้อมูลของตนเอง ส่วนใหญ่เกิดจากการโอนไม่สำเร็จ เนื่องจากสาเหตุต่างๆ เช่น ไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนเป็นต้นนะคะ และวิธีแก้ไขเบื้องต้นนะคะ คนที่ยังไม่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนให้รีบไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน หรือเปลี่ยนจากพร้อมเพย์ที่ผูกกับเบอร์โทรศัพท์เป็นพร้อมเพย์ผูกกับเลขบัตรประชาชน ส่วนคนที่บัญชีปิดให้ดำเนินการเปิดบัญชีและผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนนะคะ อัปเดตล่าสุดจากประกันสังคมนะคะ เยียวยาประกันสังคมมาตรา 33 39 และ 40 เช็ควันโอนรอบเก็บตกสัปดาห์นี้มีวันไหนบ้างนะคะ